ราศีสิงห์ดวง 1-15 พฤศจิกายน 5 เรื่อง โชคเข้าหา งานดี เงินเด่น สำเร็จทุกประการ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับในครึ่งแรกพฤศจิกายน มีการย้ายของดาวสองดวง ก็คือดาวศุกร์และก็ดาวพระเกตุดาวศุกร์ของชาวสิงห์จะเป็นเรื่องงานโคจรดีขึ้น นอกจากนี้ดาวพระเกตุจะย้ายออกจากภพกัมมะไปเข้าสู่ภพเรือนสุภะสัมพันธ์กับดาวศุกร์อีกทีหนึ่งสำหรับในเรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของดาวศุกร์ที่ช่วงนี้ดีขึ้น เป็นเรื่องราวไม่บังเอิญเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ช่วงนี้ดาวศุกร์จะกลายเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนเพื่อนสังคม ทำอะไรช่วงนี้มีเหตุให้ท่อง ทำเกี่ยวข้องกับคนอื่นเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในอาชีพ การงานมักผูกพันกับเรื่อง connection การทำงานเกาะเกี่ยวกับคนอื่น หรือการรวมกลุ่มรวมทีม ซึ่งจะมีมาแบบสม่ำเสมอ ดาวศุกร์เป็นทั้งเรื่องราวการงาน แล้วก็เรื่องเพื่อนสังคม เมื่อไปเกษตราธิบดีก็คือมั่นคงเสถียรถาวร หรือแม้แต่เรื่องของการเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ช่วงนี้จึงถือได้ว่าชีวิตอาจจะต้องอยู่กับคนเยอะๆ เนื่องจากเข้างานนะคะ เข้าสังคมอาชีพจะมีความมั่นคง และเป็นความโดดเด่นเรื่องการติดต่อสื่อสาร เดินทางระยะใกล้ การพบปะคนแปลกๆ หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ connection ในเชิงชุมชน เรียกว่าเป็นช่วงที่กว้างขวางเชิงการงานของชาวสิงห์นะคะ เป็นโอกาสทางการงาน มักมาจากเรื่องเพื่อน พี่น้อง หรือการแนะนำจากคนใกล้ตัว นอกจากนี้นะคะ การทำธุรกิจร่วมกับคนใกล้ชิด ก็มักจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้เงินสม่ำเสมอ ในจังหวะนี้ได้เป็นระยะที่เกิดการแลกเปลี่ยนในเชิงการเข้าสังคม เช่นการแลกเปลี่ยนความรู้ ได้อะไรดีๆจากเรื่องเชิงคนหมู่มาก นอกจากนี้การทำงานที่ดีก็คือ การรู้สึกได้เดินทางเล็กๆน้อยๆ หรือว่ามีช่วงระยะเวลาที่เราเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ทำให้ชาวสิงห์ก็อาจจะพึงพอใจกับการเดินทางในช่วงนี้ได้เช่นกัน เป็นระยะที่อาจจะมีภารกิจที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องมากขึ้นนะคะ เจอกันบ่อยขึ้น หรือบางท่านจะมีกิจกรรมที่ทำอยู่เสมอ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนไป เรียกว่าจะได้รับมอบหมาย สิ่งที่ทำสม่ำเสมอเป็นประจำ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นเกษตรนะคะ สำหรับในข้อต่อมาค่ะ เป็นเรื่องราวที่ไม่บังเอิญที่ดาวประจำตัวมีกำลังไม่ค่อยดีในภพเพื่อนสังคมเหมือนกัน เรียกการเข้าสังคมทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ช่วงนี้จะมีเยอะหน่อยสำหรับชาวสิงห์ แต่เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในเชิงสังคมได้ เรียกว่าอาจจะไม่สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ ตามความคิด ตามทัศนคติ เรียกว่าต้องปรับตัวตามคนอื่น เป็นช่วงที่บางทีเราจะมีความรู้สึกเหมือนไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร ในเชิงความสามารถ หรือว่าควรจะได้ปรับอะไรให้มันสูงขึ้นกว่านี้ เพราะว่าความสามารถของเราโดดเด่น แต่กลับถูกจับไปอยู่ในจุดที่ไม่สำคัญ นอกจากนี้อาจจะหมายถึงการต้องทำงานเบื้องหลังเพื่อความรู้ เพราะว่าดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศด้วยกำลังแรงนะคะ หมายถึงเป็นคนมีความรู้ความสามารถสูง แต่ถูกจับไปอยู่ในจุดที่ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้มาก หรือความสำเร็จก็มาจากการทำงานแบบปิดทองหลังพระ งานลับๆ หรือเป็นงานที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังคนอื่นอีกที เป็นระยะที่เรื่องสุขภาพอาจจะออดๆแอดๆได้ บางครั้งก็หมายถึงพลังชีวิตของเรา มันไม่เต็มที่นะคะทำให้บางทีมันเป็นเรื่องของจิตใจ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจบ่อย หรือว่าสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เต็มร้อย บางครั้งเป็นปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ที่ต้องใช้เรื่องของเงินทอง เวลาในการรักษาในช่วงนี้ได้เช่นกัน ความสำเร็จและปัญหานะคะ มาในรูปแบบถอยหลัง เนื่องจากดาวพฤหัสก็จะเริ่มโคจรผิดปกติในช่วงนี้ด้วย ความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นจากการนำสิ่งเก่ามาทำใหม่ เช่นโปรเจกต์โครงการที่พักไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการรื้อฟื้นออกมา การงานหลายอย่างมีลักษณะทบทวนแก้ไข หรือว่าทำซ้ำได้ เนื่องจากบางทีไม่สำเร็จในครั้งแรก ก็มีการพยายาม หรือว่าทำสิ่งใด ก็มักจะมีการแก้ไขปรับปนอยู่ ชีวิตมีลักษณะยึกยักกับความเปลี่ยนแปลง บางครั้งอยากจะเปลี่ยนให้ดีกว่านี้ แต่ด้วยองค์ประกอบอาจจะยังทำไม่ได้ หรือว่าหลายสิ่งช่วงนี้มีจังหวะรอคอย เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวก็โคจรผิดปกติหลายดวงเพิ่มขึ้น สำหรับในเรื่องต่อมาค่ะ เป็นสิ่งที่เป็นเกษตราธิบดีอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวอังคาร ก็คือเรื่องสินทรัพย์ เรื่องของบ้าน ครอบครัว หลักฐานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ความสำเร็จต่างๆ มีความเป็นเกษตราธิบดี ถือว่าจะเป็นมาตรฐานที่ดีเหมือนกัน ทำให้ชาวสิงห์จะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการสร้างฐานะที่เป็นหลักเป็นฐานได้อย่างมั่นคง เช่นเรื่องของสินทรัพย์ บ้านช่องที่ดิน เลือกสวนไร่นา ใช้บ้านใช้รถทำมาหากินสม่ำเสมอ ช่วงนี้หรือเป็นจังหวะที่อยากซื้อบ้าน อยากได้ทรัพย์สินที่มีราคาชีวิตการงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหน้าร้านหรือทำเลต่างๆได้ พอเกิดการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่สม่ำเสมอได้เช่นกัน เช่น ใช้เรื่องของเครดิตผู้ใหญ่ไปสัมพันธ์กับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้ หรือสินทรัพย์เหล่านั้นช่วยให้ชาวสิงห์มีการงานเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะไปทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหา เกี่ยวข้องกับงานหน้าร้าน หรือการเกี่ยวข้องกับแวดวงยานยนต์ ชาวสิงห์มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากขึ้นได้ ช่วงนี้เช่นก่อเกิดการภารกิจส่งเสียมีความผูกพันเกิดขึ้น หรือแม้แต่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเชิงครัวเรือนที่มากขึ้นด้วย เป็นช่วงที่ดาวอังคารจะอยู่ตรงข้ามกับดาวมฤตยู ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ชาวสิงห์อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พักที่อยู่อาศัย บางครั้งหมายถึงทางไกล การได้เดินทางต่างประเทศ หรือการเปลี่ยนที่หลับที่นอน ไปค้างอ้างแรมอื่นๆในช่วงดังกล่าวได้เช่นกัน สำหรับในเรื่องบังเอิญข้อต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของดาวพุธที่โคจรผิดปกติ ปกติในภพเรือนเพื่อนสังคม ดาวพุธของชาวสิงห์จะเป็นทั้งเรื่องเงินและเรื่องรับผล ช่วงนี้มีการโคจรและดาวพระเกตุที่โคจรย้ายวันที่ 9 เข้าสู่ภพเรือนสุภะ ช่วงนี้จึงถือว่าเรื่องราวการเงินก็จะช้าๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับจ่ายที่บางทีมันผิดพลาดทำให้ต้องไปดำเนินเอกสาร ก็ทำให้ช้าไปอีกนะคะ อาจจะหมายถึงการลงทุน การได้รับเงิน มีการนัดหมายที่ศาล มีการนัดหมายที่คลาดเคลื่อน ช่วงนี้ใครที่ทำงานเชิงการวิ่งเต้น เรื่องราวของระบบไฮเทคเทคโนโลยีก็จะดีไปได้ แต่ว่าบางทีมันก็จะช้าๆแปลกๆได้ เนื่องจากดาวก็ผิดปกติ เป็นช่วงที่เราอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดง่ายๆ แล้วก็บางอย่างเป็นข่าวเข้ามาในชีวิต อย่าไปวิตกกังวลมากเกินไป เพราะมันความวิปริต บางทีมันก็ไม่เกิด หรือว่าสิ่งที่เราได้รับฟังมาไม่เป็นความจริง ชาวสิงห์ต้องระวังเรื่องเงินทองทอง โดยเฉพาะเพื่อนฝูง หรือว่าผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัว ช่วงนี้ก็มีได้ที่มันก็จะผิดนัดผิดสัญญา ต้องถามหรือเป็นความลำบากใจเกี่ยวกับการช่วยเหลือครอบครัวพี่น้อง ที่ชาวสิงห์อาจจะต้องไปเกี่ยวข้อง นอกจากนี้นะคะ ดาวพระเกตุที่โคจรย้ายเข้าสู่ภพสุภะ ทำให้เกิดลูกฟุกแปลกๆได้ เช่นเงินที่เราทำงาน บางทีมันช้าในขณะเดียวกัน เงินแปลกๆที่เป็นโชคลาภไม่คาดฝัน มีเข้ามาแบบรวดเร็ว ที่ได้รับโชคจากเรื่องความฝัน ไอเดียจินตนาการ หรือไปบนบานอะไรต่างๆ ช่วงนี้สมหวังได้โดยที่เราคาดไม่ถึง ระยะนี้ก็มีความก้าวหน้าเป็นพิเศษกับเรื่องราวที่จับต้องไม่ได้ เช่นเรื่องการเกี่ยวข้องกับสัตว์ลึกลับโบราณ เข้ายังสถานที่แปลกๆ หรือว่าเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดของชาวสิงห์ ช่วงนี้ที่มีลางสังหรณ์มีความฝันแม่นๆ หรือบางทีก็เป็นความรู้สึกแปลกๆที่มาก่อนเหตุการณ์จริง นอกจากนี้บางทีก็จะเป็นเรื่องความรู้สึก จิตสัมผัส ลางสังหรณ์ที่รู้สึกว่าเรื่องใดกำลังจะเกิด มันก็เกิดขึ้นจริงๆ เป็นความสำเร็จในชีวิตที่แปลกแหวกแนว หรือว่าสังเคราะห์ช่องทางการหาเงินใหม่ๆ ในรูปแบบของตัวเองได้ เรียกว่าดาวพระเกตุทำให้ชาวสิงห์ได้เงินแปลกๆนะคะ นอกจากนี้ความสำเร็จจากการทำงานที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร หรือการได้ชื่อเสียงและเงินทองที่มาในรูปแบบที่ไม่ปกติ ก็ถือว่าจะมีลุ้นเรื่องเหล่านี้ได้เช่นกัน สำหรับในข้อสุดท้ายค่ะ ดาวคู่มิตรใหญ่ 7-8 เล็งลัคนาชาวสิงห์ ดังนั้นความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการคบหาในรูปแบบใด ก็มักมาพร้อมกับภาระด้วย ไม่ว่าจะเป็นคบหาดูใจ เรื่องครอบครัว เรื่องของเพื่อนก็ได้ หรือลูกค้าก็จะมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อย ความอดทน ประกอบกับดาวที่โคจรวิปริตหลายส่วน ชาวสิงห์ช่วงนี้ต้องอดทนกับเรื่องความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบนะคะ นอกจากนี้หากจะเซ็นสัญญาทำงาน การมีการร่วมลงทุนหุ้นต่างๆ ถือว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆพูดคุย ประคับประคองความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ประเภทคู่เวรคู่กรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือ partner หรือเพื่อน หรือแม้แต่คนรัก ช่วงนี้อารมณ์เหล่านั้นก็จะมาได้ ตามลักษณะดาวเสาร์และราหูที่เล็งลัคนานะคะ เป็นแนวโน้มดวงดาวที่เกิดขึ้นกับชาวสิงห์5เรื่อง ดีมากดีน้อยอย่างไร เรื่องราวของพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่าน ย่อมแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ